เมื่อ JACK MA หายไปจากเดือนพฤศจิกา สองพันยี่สิบ จนถึงตอนนี้หุ้นอาลีบาบาตกไปถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะมีผลกระทบต่อกองจีนมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยววันนี้เราไปหาคำตอบกันครับ แต่ก่อนหน้านี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารการลงทุน และก็กองทุนครับตอนนี้ก็เป็นประเด็นร้อนเลยนะครับว่า JACK MA เนี่ยหายไปไหน แล้ววันนี้เนี่ยเราจะมาหาคำตอบกันครับ พี่ลีครับ JACK MA เนี่ยหายไปไหนครับ แล้วก็มันส่งผลอะไรต่อหุ้นอาลีบาบาบ้างครับ
ก็อย่างที่เราทราบตามสื่อนะคะ JACK MA นี่หายไปสองเดือนแล้วนะคะ คือ JACK MA หายไปเพราะว่าก็มีประเด็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง Ant Group แล้วก็ตอนหลังมันก็ลามมาถึงอาลีบาบาเองนะคะคือเรื่อง
ครับ
Ant Group อย่างที่เราทราบว่าจะเป็น ไอ พี โอ ที่เรียกว่าใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะคะ
ครับ
ขนาดการระดมทุนของ Ant Group ก็คือ สามหมื่น กว่าล้านเหรียญเลยนะคะก็คือเท่ากับประมาณ
อืม
แสนสองหมื่น ล้านนะคะ ที่คิดเป็นเงินบาท ทีนี้ถ้ามองตัวเลขขนาดนั้นแล้วเนี่ยกับความเสี่ยงของอาลีบาบากับความเสี่ยงของ Ant Group เนี่ยก็เลยถูกเบรกจากทางการ แต่สาเหตุหลักๆที่เบรกเนี่ยก็คือมัน
ครับ เขาไปมีปัญหาอะไรกับทางรัฐบาลหรือเปล่าครับ
คน ทางรัฐบาลเพราะว่ามันแค่หนึ่งวันใช่ไหมคะ
อืม
ก็คืออย่างที่เราทราบก็คือหนึ่งวันก่อนที่ Ant Group จะเข้าตลาดเนี่ยก็ถูกเบรกไม่เข้าไม่ให้เข้าตลาด
ครับ
ก็คงเป็นเรื่องหลักที่ JACK MA ไปพูดในที่สาธารณะ
ครับ
ในการวิพากษ์วิจารณ์นโยบายกำกับดูแลของรัฐบาลที่บอกว่าเอ้ยนโยบายอันนี้มันไม่ทันสมัยมันไม่เหมาะกับบริบทของปัจจุบันที่มันเป็นเรื่องของฟินเทคใช่ไหมคะ
อืม
ทีนี้การปล่อยกู้เนี่ยมันปล่อยกู้บนแพลตฟอร์ม
ครับ
ซึ่งมันก็มีวิธีการที่แตกต่างกับจากเดิมที่ธนาคารต่างๆทำกันอยู่
ครับ
ก็คำพูดของ JACK MA นี่ก็ก็กระเทือน
โอ้เรียกได้ว่าตายเพราะปากเลยนะครับ
ใช่ก็คือเขาเรียกว่าสะดุดขาตัวเองเพราะว่าคำพูดก็ค่อนข้างรุนแรงแล้วก็เป็นการว่าในเรื่องของเชิงการกำกับดูแลที่ล้าหลังไม่ทันสมัยนะคะ
ครับ <chuckles> ครับ
ก็การเบรก JACK MA จริงๆมันมีนัยยะมากกว่านั้นคือ
ครับ
มันก็จะมีบริบทของการดำเนินธุรกิจที่ตัวอาลีบาบาเองเนี่ยไม่ได้ใช้ทุนจดทะเบียนของตัวเองในการปล่อยกู้ ก็คืออาลีบาบาก็จะอาศัยช่องทางก็คือแพลตฟอร์มที่ตัวเองมีอยู่เนี่ยแล้วก็ให้ธนาคารต่างๆ
อืม ครับ
ซึ่งเป็นธนาคารที่เป็นปล่อยกู้แบบดั้งเดิมเนี่ยเข้ามาอยู่ในแพลตฟอร์ม แล้วก็สามารถที่จะปล่อยกู้ในจำนวนเงินที่แบบมหาศาลเลย
อืม
แล้วก็ปล่อยกู้ให้กับทั่วประเทศจีน แล้วก็ให้ระดับชนชั้นกลางชนชั้นล่าง แล้วก็รากหญ้า ทีนี้ประเด็นความกังวลของทางการก็คงในเรื่องของการที่ปล่อยกู้โดยที่อาจจะไม่ได้มองในเชิงคุณภาพ
อืม
หรือว่าอาจจะไม่ได้มองในเรื่องความเสี่ยง
อืม
ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่อ่อนไหว กับระบบเศรษฐกิจของจีนนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทางการก็คงคิดว่ามันถึงจุดเวลาที่จะต้องเบรก JACK MA แล้ว แล้วก็ให้กลับมาทบทวนในเรื่องหลักเกณฑ์ต่างๆของอาลีบาบาให้ตัว
ครับ
Ant Group เองเนี่ยทำงานเหมือนเป็นสถาบันการเงิน คือไม่ใช่เป็นแพลตฟอร์มอิสระที่จะทำอะไรก็ได้ค่ะ
ครับ
ทีนี้พอมันมีเรื่องตรงนั้นเนี่ยก็ราคาหุ้นก็ตกมาอย่างรวดเร็วเลยอย่างที่เราเห็นจนนับตั้งแต่เดือนพฤศจิกาถึงวันนี้ก็อย่างที่น้องเชคบอกนะ
ครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
ใช่ ก็คือยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เยอะมาก
เลย แล้วก็พอจบเรื่องนั้นก็มาต่อเรื่องนี้ ก็คือมันก็มี เอ่อ เรื่อง anti trust เรื่องปัญหาในเรื่องของการที่ Alibaba เนี่ยไม่ได้มีแค่ Ant Group ก็คือทำธุรกิจหลายอย่างใช่ไหมคะ
ครับ
ก็คือมีแพลตฟอร์มในการที่จะ เอ่อ ค้าขาย e-commerce มีเรื่องของ delivery ทำหลายอย่างเลย ทีเนี้ยการที่เขาค้าขายแบบนั้นกับคนจีนเนี่ย บางทีกฎกติกามารยาทที่เขาทำกับคู่ค้าเนี่ย
ครับ
หลายๆคนก็มองมองว่ามันไม่เป็นธรรม อย่างเช่น ถ้าใครจะมาค้าขายบนออนไลน์ของเขาเนี่ย ก็คือห้ามไปขายกับแพลตฟอร์มอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันก็เป็นในเชิงผูกขาด
อืม
แล้วก็เป็นในเชิงที่ เอ่อ คนเขาก็มอง แม้แต่คู่ค้าเองก็มองรู้สึกว่าเขาถูกเอารัดเอาเปรียบ
อ๋อมีปัญหาเรื่องการผูกขาดด้วย เหมือนโดนเอา เอาเปรียบ
ใช่ก็คือเรื่องในเชิงเอารัดเอาเปรียบเพราะว่าคือพอเขาเป็นเจ้าของแพลตฟอร์ม
ใช่ไหมครับ ครับ
เขาเป็นเจ้าของการทำธุรกิจอะไรหลายๆอย่างที่เขาเข้าไปดูแลให้กับทุกๆคนในประเทศจีนแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นคนกลางหรือว่าผู้บริโภคปลายทางหรือว่าคนที่เป็นผู้ผลิตอะไรก็ตามเนี่ย
ครับ
หลายๆคนมองว่าสิ่งที่เขาวางกฎเกณฑ์เนี่ย หลายๆเรื่องมันก็ไม่เป็นธรรม ทีนี้พอไม่เป็นธรรมเนี่ย รัฐบาลในฐานะเป็นคนกลางก็ต้องเข้ามาจัดระเบียบเพราะฉะนั้นเนี่ยอาลีบาบาก็จะต้องเข้าไปชี้แจงแล้วก็ถูกตรวจสอบในหลายๆเรื่องคือไม่ใช่เรื่อง Ant Group
อืมครับ อืม เพราะว่าเหมือนมันโดน หลายเด้งเลยครับโดนเด้งแรก
ค่ะ
มาโดนเด้งนี้อีก
ค่ะ จริงๆสามเด้งนะคะ
ครับ
คืออีกเด้งหนึ่งก็คือ เอ่อ กฎหมายของอเมริกาก็มีการจะเข้ามาดูแลเรื่องนี้เหมือนกัน เพราะว่าอาลีบาบานี่มันไป
อืม
list อยู่ที่ตลาดอเมริกานะคะตลาด
อืมครับ
ยูเอส ค่ะ ทีนี้ตัวตลาด ยู เอส เองเนี่ยมันตั้งแต่สมัยทรัมป์แล้วไงที่เขาต้องการที่จะสร้างหลักเกณฑ์อะไรที่ให้เป็นมาตรฐาน
ครับ
คือส่วนหนึ่งก็คงจะต้องการที่จะแบบไม่ให้กีดกันเป็นเชิงกีดกันด้วย
ครับ กีดกันด้วยใช่ไหมครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักเกณฑ์อะไรพวกนี้เนี่ยมันก็จะมากระทบกับทางอาลีบาบาด้วยเช่นกัน เท่ากับว่าตอนนี้ก็คือเรียกว่างานเข้านะคะ
ครับ
ก็ทั้งสามส่วนเลย แล้วก็เลยทำให้ตกมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแหละค่ะ
แล้วพี่ลีครับ อาลีบาบาตกถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เงี้ยครับ มันจะส่งผลกระทบต่อกองทุนจีนมากน้อยแค่ไหนเหรอครับ
จริง ถ้าเราพูดถึงกองจีนเนี่ย มันมีกองจีนหลายประเภทนะคะ มีทั้ง Active Passive
ครับ
A Share S Share เอ ดี อาร์ ทีนี้มันคือจีนเนี่ยมันเป็นประเทศที่ใหญ่
อืม
มันตลาดมันก็ใหญ่ด้วยเช่นกัน
ครับ
แล้วก็การเข้าไปจดทะเบียนในตลาดมันก็มีหลายตลาด นั้น
ครับ
เวลาเรามองเรื่องผลกระทบเราต้องดูว่าแต่ละกองแต่ละตลาดเนี่ยได้รับผลกระทบยังไงนะคะ
ครับ
ทีนี้ถ้าเราดูในในแง่ของ A share เนี่ย A share ก็คือจดทะเบียนที่เซี่ยงไฮ้เซินเจิ้นนะคะ ก็คือเน้น
ก็คือเรียกว่าในจีนแผ่นดินใหญ่
ในจีนแผ่นดินใหญ่ซึ่งเป็นเรื่องของการบริโภคในประเทศ
ครับ
ซึ่งอาลีบาบาก็ไม่ได้เป็นหุ้นที่ไปจดทะเบียนตรงนั้น
ครับ
เพราะอาลีบาบาจดที่ตลาดอเมริกา
อืม
แล้วก็ตอนหลังก็มามาจดที่ฮ่องกง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อถ้าเราสแกนดูหุ้นที่เรียกว่า A share เนี่ย ใน สิบ อันดับของ A share นี่เราไม่เห็นอาลีบาบาเลยนะ <laughs> มันก็ใช่ใช่เราก็ไม่เห็นเลยแต่ทีเนี้ยเราต้องไปดูนโยบายนะคะ
ครับก็คือไม่มี ไม่มีผลกระทบ ต่อ A share เลย เพราะว่าไม่มีอาลีบาบา
การลงทุนของหุ้นจีนเนี่ย
ครับ
มันต้องไปดูว่าเขาเปิดช่องทางไว้ในการที่จะลงหุ้นอะไรได้บ้าง บางทีเขาบอกว่าลงอันโน้นตลาดนี้ได้ตลาดนั้นได้
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่หลักๆนี่คือเราดู
อืม
สิบ อันดับเราก็จะพอเห็นแล้วล่ะว่าผลกระทบเป็นยังไง
ครับ
แล้วก็เราก็ไปดูในเรื่องของผลตอบแทนของกองทุนว่ามันติดลบตามไหมอะไรเงี้ย
ครับ
อันนั้นก็คือไปดูในสองประเด็นหลักเราจะได้มีความรอบคอบมากขึ้นเนาะทีนี้ถ้าดู A share ตอนนี้เนี่ยกองที่เราแนะนำก็คือกอง
ครับ อืมครับ
เค ที A Share
ครับ
แล้วก็กอง ที เอ็ม บี Eastspring A China เนี่ยทั้งสองกองก็ถ้าดู
ครับ
สิบ อันดับมันไม่มีอาลีบาบา
อืม
แล้วก็ถ้า
ก็ถือว่าไม่มีผลกระทบอะไรเลยต่อ
ก็ไม่มี
A share
แล้วก็เราไปดูผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยก็ขึ้นมาเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอะ
โอ้
อันนี้คือผลงานล่าสุดใช่ใช่ค่ะ
นี่แค่ไม่กี่วันเองครับครึ่งเดือน ครับ
ก็แป๊บเดียวก็ขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอะไรอะ fund flow มันเข้าเอเชีย แล้วก็กอง A share สูงมาก
อ๋อ
ก็กองเอ่อ China A share ก็ประมาณ คือกองที่อันดับหนึ่งที่ผลตอบแทนที่กองที่เราแนะนำก็จะได้เก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะคะ
อืม
นี่อันนี้ดูล่าสุดคือถึงวันที่ สิบสี่ มกราแล้วก็
ครับ
กองของทหารไทยก็ได้ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นก็คือมันก็อยู่อยู่ในช่วง แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ผลตอบแทนที่ทำได้
ครับ
แล้วก็ถ้าถ้าไปดูจีนตลาดอื่น อย่างเช่นกอง All Share
ครับ
อ่าคำว่า All Share หมายถึงว่าเขาลงทุกตลาด เขาไม่มีข้อจำกัดว่าจะลง H หรือ A หรือว่าหุ้นอเมริกาที่เรียกว่าเอดี
ครับ
อาร์ เพราะฉะนั้นถ้าดูกองที่เป็น All Share เนี่ยอย่างกองของมิเรที่ทาง Asset Plus เขาเข้าไปลงทุนอยู่เนี่ยกองของมิเรเองก็ถือหุ้นเยอะอยู่เหมือนกันก็ประมาณ
ครับ
แปดเปอร์เซ็นต์
ของกองของมิเรนี่ชื่อของกองไทยนี่ชื่อ
ค่ะ Evo China
Evo China
แต่เขาไม่ได้ถือมิเร ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้องเชค
ครับ
เพราะฉะนั้นผลกระทบเขาก็คือไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของกองมิเร เพราะว่ากอง Asset Plus Evo China เนี่ยก็คือมี การลงทุนหลายอย่างอยู่ในนั้นก็คือถือในกองมิเลด้วย
ครับ
แล้วก็ไปลงตรงเองด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูผลตอบแทนของกอง
ครับ
Evo China เนี่ย เอ่อ ตั้งแต่ต้นปีก็ได้ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้น้อยใช่อันนี้
อ๋อก็ไม่ไม่ ไม่มีผลกระทบอะไรนะครับ
All Share ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็ปีที่แล้วเนี่ยเขาทำงานทำผลงานโดดเด่นมาก ก็คือกองนี้ก็ประมาณ เจ็ดสิบ
โอ้
ใช่ กองกองของ
เป็น
Evo China นี่ก็คือผลตอบแทนสูงมากเลยค่ะ ก็เป็นใช่
มาอันดับหนึ่งเลยใช่ไหมครับ?
เป็นอันดับหนึ่ง ทีนี้ปีนี้ก็ไม่ขี้เหร่เนาะ
อืม ครับ
ถึงแม้จะเป็น All Share แต่ที่เนื่องจากว่า A Share มันสูงไง
ครับ
คือมัน มันตลาด A share มา ฉะนั้น All share มันก็จะลง มันก็หย่อนของมันไปบ้าง แต่ไอตัวที่มันกระทบเยอะที่สุดก็จะเป็น เอ่อ กอง H share
ครับ
กับกอง เอ ดี อาร์ คือกองที่ลงทุนในหุ้นที่จดทะเบียนในสิงคโปร์กับที่จดทะเบียนในอเมริกาในตลาด
อ๋อครับ
ตลาดอเมริกา เพราะว่าซึ่งเป็นตลาดที่อาลีบาบาเขาไปลงทุนเขาไปจดทะเบียนอยู่
ครับ
กองนี้ก็
ผลงานเป็นยังไงบ้างเหรอครับ?
ผลงานมันก็ไม่ได้ติดลบมันก็บวก
ครับ
แต่มันบวกน้อยกว่าชาวบ้านคือบวก สามจุดสาม
อ๋อ ก็ ก็ยังถือว่ายังบวกอยู่นะครับ
<laughs> นี่มันกี่วันเองอะ
ครับ
ใช่ แล้วก็มันก็ไม่ได้พอ สาม เดือนที่ผ่านมาช่วง JACK MA หาย มันก็บวก สามจุดเก้าห้า หก เดือนมันก็บวก แปด ก็ถือว่ามันยังไงมันก็บวกอยู่นะคะ
ถือว่าเป็นโอกาสหรือเปล่าครับ ที่ ที่จะเข้าไปลงทุนในตอนนี้ เพราะว่ายังไม่บวกเท่ากองอื่น
ใช่ ถ้าเราดู หก เดือนเนี่ย กอง China Opportunity เนี่ยเขาถือเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะน้องเช็ค กองมิเลก็ถือ
อ๋อ
แปด กว่าเปอร์เซ็นต์เนาะ
ครับ
เพราะฉะนั้นว่ากอง China Opportunity นี่ถือเยอะ เอ่อ ก็ถือว่าเป็นโอกาสไหม ก็ต้องมองในเชิงผล ผลกระทบของอาลีบาบา
ครับ
ซึ่งตอนนี้ราคาลงไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยทาง
ครับ
Fund Manager เขาบอกว่าเป็นจุดที่น่าเข้าไปลงทุนได้แล้ว เพราะว่าคือเรียกว่าราคามันรับรู้ข่าวร้ายไป
อืม ครับ ครับ
ก็ในเรื่องของเอ่อการดำเนินธุรกิจของอาลีบาบา ก็ยังทำตามปกติ
ครับ
แต่เพียงแต่ว่าหลักเกณฑ์อะไรที่จะมาทำให้เขาต้องปฏิบัติตามตรงนั้นก็คงเป็นเรื่องที่ต้องประเมินไปอีกในอนาคตนะ แต่ราคามันก็คือเรียกว่าสอดคล้องกับ เอ่อ สถานการณ์ที่เข้ามามีผลกระทบในตอนนี้ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของ Fund Manager ก็มองว่า เอ่อ เป็นจุดที่เราสามารถที่จะทยอยเข้าไปลงทุนได้แต่การลงทุนก็
อืม ครับ
อยู่ที่ว่า เอ่อ เราต้องแบ่งการลงทุน
ครับ
ใช่ไหมคะ คือนักลงทุนที่ลงก่อนหน้านั้นกับกองเนี้ย เอาเข้าจริงคือได้อยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว
อา ถ้าสมมุติมีพี่คนหนึ่งอยากลงทุนกองจีนมากเลยครับ ตอนนี้จะ จะแนะนำยังไงดีครับว่าเขาจะเลือกยังไงดีว่าจะไปกอง A share หรือว่า H share ดีครับตอนนี้
คือจริง คือจริงๆเราแนะนำทั้งสี่กองทั้ง
ครับ
A share H share แล้วก็ All share
อ๋อเป็นการกระจาย
เราต้องการให้มันกระจายเพราะว่าตลาดจีนมันเป็นตลาดใหญ่
ครับ อ๋อ
คือมันก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกันในแต่ละตลาด อย่าง อย่าง A share เนี่ยข้อดีคือมันเน้นการบริโภคในประเทศ
ครับ
ทีนี้ถ้าเราอยากจะไปจับในเรื่องของการฟื้นตัวหลังโควิด แล้ว ประชากรจีน หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนกลับเข้ามาบริโภคใช้ชีวิตปกติ มีการกินการใช้มีการบริโภคในประเทศกอง
อืม
A-share ก็จะได้อานิสงส์ค่อนข้างเยอะ
ครับ แค่ประชากรจีนอย่างเดียวก็สามารถทำให้ A-share โตได้แล้ว
ใช่ ทีนี้น้องเช็ครู้ไหมว่า
ครับ
จี ดี พี จีนปีที่แล้วชาวบ้านเขาติดลบกันละนาว พวกยุโรปอังกฤษนี่คือ
อืม ครับ
แย่กันหมดเลย แปดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ติดลบแต่ปรากฏไทยก็เราก็ลบ
ครับไทยเราก็ลบด้วย
สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ปรากฏว่าจีนน่ะบวก หนึ่งจุดเก้า
โอ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือจีนยังไงก็คือในเรื่องของการฟื้นตัวเศรษฐกิจเนี่ยเขามีความแข็งแกร่ง
้ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไปจับเรื่องการบริโภคในประเทศเรื่องเอ่อชนชั้นกลางที่เขาอัปเกรดเข้ามาเป็นชนชั้นที่มีอำนาจซื้อเนี่ยก็การลงทุนใน
อืม ครับ ครับ
A-share ก็จะมีความน่าสนใจ แล้วตอนนี้ในเชิงเทคนิคเนี่ยตลาด
ครับ
A-share เนี่ยตัวเลขกราฟเนี่ยค่ะสวยมาก
<chuckles>
<laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อะไรที่มันลงมานานหรือว่ามันไม่ได้สูงเท่ากับหุ้นอเมริกาเนี่ยก็เรามองในในแง่ของเชิงเทคนิคกับในแง่ของเชิงพื้นฐานแล้วเนี่ยก็มีความน่าสนใจแล้วก็ตัว
ครับ
เอ็ม เอส ซี ไอ กำลังจะอัปเกรดหุ้น A-share ขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเม็ดเงินจากนักลงทุนต่างชาติเนี่ยอย่างปีก่อนที่หุ้น A-share ขึ้นก็มาจากเม็ดเงินต่างชาติ
อืม อื ม อ๋อ ก็คือแนะนำให้กระจายการลงทุน เพราะว่ามันมีความน่าสนใจไปหมดเลย
กระจายค่ะ ใช่ถ้าเป็นถ้าเป็นหุ้น
ครับ
H-share หรือว่าหุ้นที่จดทะเบียนในเอ่ออเมริกาเนี่ยจะเป็นหุ้นแนว e-commerce แนว tech อย่างเช่น
ครับ
Alibaba Tencent กลุ่มนี้จะเรียกว่าเรียกว่ากลุ่ม tech ก็ได้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มพวกนี้มันก็จะมีการเติบโตอะไรของเขาอยู่แล้ว
ครับ
มันเป็นหุ้นคนละแบบ ซึ่งการการที่เขาไปโตเมืองนอกเนี่ยมันก็จะมีขอบเขตของการทำธุรกิจเขาก็กว้าง แล้วก็การทำธุรกิจเขามันไม่ได้เจาะแค่ตลาดจีน อย่างเช่นพวก Alibaba Tencent นี่เขาไม่ได้เขาไม่ได้ทำแค่ e-commerce แล้วนะน้องเชค
ครับ
อย่าง Tencent นี่เขาทำเกมแล้วก็เขามาเด่นเรื่อง
ครับ
Cloud Computing ด้วย
อืม
คือเรื่อง Cloud นี่เป็นเรื่องหลักของโลกเลยนะทีนี้หลายๆคนบอกว่าอยากหาหุ้น
ครับ
Cloud หุ้น Cloud มันก็อยู่กับพวกนี้แหละ อยู่กับบริษัทดังๆพวกนี้แหละ
<chuckles> ครับเขาพัฒนาตัวเองไปเรื่อย ๆ นะครับ ให้การเติบโต
ใช่คือเขาขยายขอบเขตการทำธุรกิจเข้าไปเรื่อยๆ
ครับ
เพราะว่าเขามีความแข็งแกร่งอยู่แล้ว คือเขาอาจจะเริ่มจากเกมก็จริง
ครับ
แต่ไม่ได้ว่าเขาทำเกมเสร็จแล้วเขาก็เกมไปตลอด คือตอนพอเกมเสร็จเขาก็ทำอีคอมเมิร์ซ ทำอีคอมเมิร์ซเสร็จแล้วเขาก็มาทำเรื่อง cloud แล้วก็ทำต่อยอดต่อยอดไปเรื่อยๆ ค่ะ มันก็จะคล้ายๆกัน business model คล้ายๆกัน เพราะว่าฐานข้อมูลลูกค้ามันเยอะค่ะ
ครับ ซึ่งในทุก ๆ ข่าวร้ายเนี่ย ก็คือเป็นโอกาสการลงทุนนะครับ ที่จะเข้าไปซื้อในราคาที่ถูกลง ซึ่งพี่ลีเนี่ยก็ได้อธิบายความน่าสนใจของกองจีนไปแล้วนะครับ เพราะว่าเพิ่งต้นปีเองเนี่ย บางกองเนี่ยบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ บางกองบวกไปถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วสุดท้ายแล้วพี่ลีมีอะไรอยากจะฝากถึงนักลงทุนที่สนใจกองจีนตอนนี้ไหมครับ
ค่ะ เราก็เชื่อว่า Fund Flow มันไหลกลับในโซนเอเชียรวมถึงจีนด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็ความน่าสนใจก็คือของจีนคือการพลิกฟื้นเศรษฐกิจหลังโควิดซึ่งแข็งแกร่งมาก
ครับ
แล้วก็จีนก็เป็นผู้นำเทคโนโลยีอย่างที่เราทราบนะคะ
ครับ
แล้วก็การบริโภคกำลังการบริโภคมหาศาลของคนจีน หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนนะคะเราก็เชื่อว่าจีนก็จะพลิกฟื้นตัวเศรษฐกิจขึ้นมาและแข็งแรงกว่าชาติอื่นค่ะเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ ครับเพราะว่าพี่ลีบอกว่าปีที่แล้วเนี่ย จี ดี พี จีนเนี่ยบวก
บวก หนึ่งจุดเก้า
ในขณะที่ประเทศอื่นเนี่ย จี ดี พี ติดลบ
ลบหนักหนาสาหัสมาก
อืมครับ
แล้วก็หุ้นจีนก็ถือว่ายังไม่แพงนะคะถ้าเทียบกับหุ้นใน
ครับ อืม
NASDAQ นะคะ หุ้นอเมริกาซึ่งทำ
ครับ
all time high ตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ก็ถ้าอยากจะหาของดีราคาถูกก็เป็นจังหวะที่ดีนะคะ ที่เราจะเข้ามาลงทุนตอนนี้นะคะค่ะ
ครับ